วันนี้ก็เป็นครึ้มๆด้วยจ้ะอากาศครึ้มๆกันเลย เข้าป่าเห็ดด้วยจ้ะถึงอากาศจะไม่ครึ้มอากาศจะแดดก็เข้าป่าเห็ดคือเก่าเนาะจ้ะเนาะ อันนี้เห็ดผึ้งด้วยจ้ะเห็ดผึ้งกำลังพอดีแกงจะตุปุติปิ ดอกรุ่นนี้แกงแซ่บจ้ะพี่น้อง ผ่าหนึ่ง หรือไม่ผ่าก็ได้จะดอกตะปุติปินี่ส่วนคนหาตะปุติเปะเลยจ้า <laughs> แต่ว่าดอกเห็ดนะตุมุติมิเป็นตะแกงแซ่บเนี่ย ขูดขูดขาออกจ้ะตัดขาขูดขาขูดขี้ดินออกเนาะ ฝนก็จะตก เห็ดก็อยากตัดอุ้ยเห็ดก็อยากเก็บ อุ้ยวันนี้เล็บไม่สวยงามนะจ๊ะเล็บหลุดไปหลายมื้อหลายวันหลายเวนแล้วจ้า พี่แหม่มวันนี้เล็บหนูไม่สวยนะพี่แหม่ม อืม โอ้ยวันนี้ก็จะได้แต่หนอตุปุติปินี่บ่นอ หนอรุ่นนี้แหละผ่าสองหรือไม่ผ่าแกงเลยแซ่บจะเฮ็ดเพิงนี่แซ่บหลายๆกุบกับกุบกับ ห่วย ไม่เอามันแก่แล้ว เจอเห็ดมะนาวเห็ดโปรดแม่เอมม่าเหมือนกันจ้ะเนี่ย เห็ดผึ้งนี่เก็บง่ายล้างง่ายเลยจ้ะอืม ทำความสะอาดง่าย เห็ดมะนาวรุ่นนี้ไม่ต้องผ่าด้วยจ้ะแล้วก็ไม่ต้องดึงเมือกที่บนดอกออกด้วยจ้ะแกงได้โลด
เห็ดมะนาวตรงนี้มากันทั้งครอบครัวเลยจ้ะหนึ่งสองสามสี่ห้าแต่อันที่ห้าไม่นับก็ได้จ้ะมันเล็กหก <laughs> นับคือเก่าเลยวะ เจ็ดแปดโอ้ยขอเวลา จัดการกับครอบครัวเห็ดครอบครัวนี้ก่อนนะคะ
ดอกงามๆจะไว้ใจได้กา หน้าขาวๆจะไว้ใจได้กา ใส่สิ้นแดงจะไว้ใจได้กา โอ้ยลองเอาดอกน้อยๆนี่ก่อน ดอกน้อยๆกับแกงแซ่บคือกัน รุ่นนี้แกงอร่อยจ้ะ พี่น้องโอ้ยขาไม่ค่อยงาม อันนี้ก็เห็ดมะนาวดอกบานแล้วจ้ะ ยังไม่ได้แก่เต็มที่ก็แกงได้จ้ะ อันนี้ดอกตูมแกงแซ่บ อันนี้ก็ดอกตูมแล้วก็น้อยน้ำจ้ะ แกงแซ่บคือเก่า ถ้าใส่น้องชูแบบเยอะๆเนาะจ้ะเนาะ ถ้าไม่ใส่น้องซูอาจจะบ่แซ่บจ้ะ อืม หญ้าเนี่ย หญ้าสนติดตรงนี้ดีมากๆเลยเนี่ย เพราะว่ามันเป็นเมือกจ้ะ เมือกนี้จะเอาออกก่อนแกงเลย ถ้าใครชอบเมือกไม่ต้องเอาออกนะจ๊ะ ไม่ ดอกนี้ไม่งามแล้ว โอ้ ไม่เอาไม่เอา ดอกมัน เสียแล้วจ้ะ อันนี้ก็เห็ดผึ้งหวานจ้ะ เห็ดตะมุตะมิอยู่ดอกเดียวแบบโดดเดี่ยวเดียวดายจ้ะ ถ้าบ้านแม่เอม่านะคนอีสานคนบึงกาฬใช่ไหมเห็ดผึ้งจ้ะ เห็ดผึ้งหวาน ขูดขาขูดดินขูด ใบต้นสุนแห้งออกเนาะจ้ะเนาะ เนี่ยผ่าสองนี่โอ้ยแกงกรุบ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 เลยจ้ะ อือหือ ดอกนี้ คือค้นหาใช่ไหมพี่น้องว้ายไม่ใช่ขึ้นลาเหรอเนี่ย มันเป็นเนาขึ้นลาติโอ้โหแน่นอน คิดว่า อืมเกือบ ได้คือเก่าเนาะจ้ะ โอ้ยังแข็งแข็งเป๊กอยู่ นึกว่าจะขึ้นลา โอ้ยสาวน้อยมัดตาโทรมาทำไมเนาะนี่
หลบทำไมตรงนั้นล่ะลูกเอ้ย หนาวเหรอคะอืมแข็งเป๊กเลยจ้ะพี่น้อง แกงแซบแกงแซบหนอนเนี่ยแข็งโป๊กอีกแล้ว ขนาดเธอหลบฉันฉันยังเห็นเธอนะจ๊ะ ถ้าเธอไม่หลบฉันจะขนาดหนาด จะขนาดไหน
เห็ดผึ้งดอกนี้ก็น่ารักจ้ะ แต่ว่าขาเขาเสียไปเยอะเด้อขาเพิ่นนะเพราะว่า อ่าจะเป็นตัวหนอนตัวอะไรอยู่ตรงกลางแม่แอม่าก็เลยตัดทิ่มลายจ้ะ ไปเดินทางต่อไปจ้ะ สถานีข้างหน้านี่แหละจ้ะ โอ้ยขามันไม่ได้เหรอเดี๋ยวค่อยมา เช็คดูใหม่ แก่แล้วกินได้แต่ไม่เอาจ้ะ
อืมได้อยู่ได้อยู่
ดูดอกไม่ใหญ่นะคะแต่รอดูเง่าขาโอ้ อ่า เอ้ย อืมโอ้โห โอ้โห เง่าขางามมากจ้ะ อืม อืม อืมอืม อ่ะ ต่อดอกสวยๆให้
เห็ดมันเกิดตามหลังบ่จ้ะ บ่ เนี่ยจะกลับแล้วนะก็เลยเห็นเห็ดแอ เห็ดมะนาวก็เลยกลับมาเอา เนี่ยจะกลับแล้ว ก็เลยว่าเออเห็ดมะนาวมันอยู่ตรงนี้พอเอาเห็ดมะนาวได้แล้วพี่น้องมันเหลียวเห็นเห็ดผึ้งแหมเห็ดผึ้ง อ่ามันเกิดตามหลังหรือไง แปลกเลยเนี่ยเห็นไหมได้ยินเสียงรถไหมเนี่ยเพราะว่าจะกลับแล้วจ้ะ เดินผ่านตอนแรกทำไมไม่มี เออหรือว่าเราตาลาย คนเขาเริ่มเลิกงานแล้วมั้งใกล้สี่โมงแลงแล้ว อืมมีดอกอืม
กล้องมันโกรธแม่ไอ้ไม้มันเลยล้มตึงตั้งเลยเบิ้งให้มา ได้ยินว่าจะเสียงรถนี่ จะกลับแล้วยังมาเจอ เห็ดมะนาวสองดอกแล้ว แงะมาผัดเห็นเห็ดผึ้งจ้ะพี่น้องเอ้ยเนี่ย ไปไปกลับจริงๆทีเนี้ย ที่กลับนี่ไม่ใช่อะไรจ้ะ หิวข้าววันนี้ตื่นสายแล้วตื่นประมาณสิบเอ็ดโมง จิบแต่กาแฟแล้วก็ ว่าไปหาเห็ดจะไปแกงสันพี่น้อง ไม่ใช่นี่ เพราะว่าต้องเดินไปไกลอีกขอกลับไปกินข้าวก่อนด้วยจ้ะแล้วค่อยจะมาใหม่ อืม เห็ดมะนาว วันนี้มาหาเห็ดมะนาว <laughs> กลับมาถึงบ้านก็กิน แม่มากินก๋วยเตี๋ยวเลยจ้ะเพราะว่าเมื่อวานเห็ดก๋วยเตี๋ยวเนาะ ก็กินก๋วยเตี๋ยวเสร็จก็นอนพักผ่อนหน่อยนึงตื่นขึ้นมาถามคุณสาว่าเธอจะกินก๋วยเตี๋ยวเหมือนเมื่อวานไหมหรือว่าจะกินอันนี้เพราะว่ากินอันนี้แหละว่าสัมพันธ์วาก็จะมีชีส เอ่อเป็นเนื้อปลาผสมชีสผสมแป้งจ้ะเอามาอบมาทอดมาจี่ เขาบอกว่าก๋วยเตี๋ยวอ่ะฉันก็ชอบประสัน แต่ว่าฉันไม่ค่อยชอบกินอาหารที่ เป็นแบบว่าอาหารอย่างเดียวกันในสองวันติดกันถ้าเว้นวันหนึ่งโอเคสันจ้ะแล้วก็ซีเฮ็ดเฟรนช์ฟรายน้ำตาลแล้วก็กินกับสลัดนะจ๊ะ สลัดผัก ทอดง่ายๆเลยจ้ะหม้อทอดเฟรนช์ฟรายก็มี แต่ไม่ชอบใช้จ้ะ ถ้าทอดเอาแบบว่าอบหม้อไร้น้ำมันก็ไม่อร่อยด้วยจ้ะเฟรนช์ฟรายมันไม่มีน้ำมันเนาะ <laughs> ไม่หอมน้ำมัน นี่ไงก๋วยเตี๋ยวทำเมื่อวานเนี้ย ก๋วยเตี๋ยวหางวัวตุ๋นจ้ะ อืม พี่ออยก็กินไปแล้ว เมื่อวานให้เอมม่าปั้นลูกชิ้นให้จ้ะ ไม่ค่อยจะกึดๆเท่าไหร่เนาะเพราะว่าเด็กมันเพิ่งหัดปั้น พูนปลาเห็ดนะเดี๋ยวก็จะไปหาเห็ดต่ออยู่จ้ะส่วนเห็ดอันนี้ที่ได้มาก็ยังไม่ได้ล้างเลย ยังไม่ได้ทำอะไรเลยจ้ะ เสร็จเรียบร้อยจ้ะให้คุณสาไปสองชิ้นกับเฟรนช์ฟรายและกับสลัดผักเนาะจ้ะ กินง่ายๆน้ำจิ้มบ่มีดอกจ้ะน้ำจิ้มก็กินกับน้ำราดสลัดผักนั่นแหละไอ้ตรงทิ้น <laughs> เขาเยอะดูนะ เขาดูฟรีอะไรเยอะอะไรเงี้ยทิ้งนี่บลาฟิล์มมาได้
Nei. Ja. Du er veldig slik.
อย่าเดี๋ยวพูดอะไร อันนี้ใส่น้ำสลัดจ้ะ น้ำสลัดผักนะจ้ะ อืม เพราะเราไม่มีน้ำจิ้มแล้วก็เป็นเป็นน้ำสลัดแทนครับนี่นะ น้ำสลัดแทน dressing จ้ะ อืม
Ikke ikke riktig sort, egentlig.
Ja, men det er greit, vi bukker den. Jo da. เปลี่ยนน้ำหวาน แบบใหม่ โอ้ โอเวอร์วัน
Ja.
โอเวอร์ พัส ทำไมอาหารให้คุณสาเสร็จแล้ว แม่แม่ก็จะเข้าป่าเห็ดต่อด้วยจ้า เห็นไหมเนี่ย เพราะว่า เห็ดมะนาวนี่ดอกมันจะเหนียวจ้ะเนี่ยมันจะมีอันเดียวเหนียวตรงเนี้ยเทไม่ค่อยออกเลยเนี่ย ได้เห็ดผึ้งน้อยเดียววันเนี้ย เห็ดมะนาวเยอะ แต่ก็โอเคมากๆอยู่ดีเพราะว่าแม่เอมาแม่เอมาก็ชอบทั้งเห็ดมะนาวทั้งเห็ดผึ้งเนาะจ้ะ ไปก่อนที่ป่ามันจะมืด ทุ่มหนึ่งแล้ว ข้างนอกนี่แจ้งอยู่เด้อแต่กลัวในป่าเห็ดมันมืดเนาะจ้ะเพราะว่ามันฝนตกมันไม่มีแดด หลังจากทำกับข้าวให้คุณสาเสร็จเนาะจ้ะ เอ่ม ไปป่าเห็ดมารอบที่สองไม่ค่อยได้เยอะนะจ๊ะเพราะว่า ไปแป๊บเดียวแล้วมันก็สุดตรงที่แม่มาจะไปหาแล้วจ้ะก็เลยได้มาแค่นี้ ส่วนมากก็ได้ดอก อ่าไปรอบนี้ก็ได้เห็ดไอ้นั่นมาด้วยทลักคันทะเลนนะจ๊ะแต่เทรวมกันกับที่ได้รอบแรกเนาะ อืม อืม นี่ มาตาสาวโปแลนด์มาขอมานอนกับเอมม่าด้วยจ้ะ ก็เลยบอกว่าโอเคได้ได้แล้วเมื่อกี้ดูหนังด้วยกันสามคน แม่เอมม่ามาตาเอมม่าจ้ะแล้วก็คุณสาเข้าไปนอนเพราะว่าพรุ่งนี้ต้องไปทำงานตั้งแต่เช้าแล้วแล้วก็ ส่วนพี่ออยพรุ่งนี้จะไปเรียนที่ออสโลเลยนะจ้ะจะเดินทางพรุ่งนี้ แล้วก็หลังจากที่พ่อเอาของไปส่งรอบนึงเนาะ จะเป็นไปเดินทางไป เรียนที่ออสโล พรุ่งนี้และแม่เอมม่าต้องไปส่งตอนเจ็ดโมงกว่าๆจ้ะอืม แต่ตอนนี้หกทุ่มแล้วจ้ะเที่ยงคืนแล้วยังไม่ได้เข้านอนแต่ก็เป็นเรื่องปกติของแม่เอมม่านะจ๊ะเพราะว่าไปส่งที่สนามบินก็ไปกลับชั่วโมงนึงแค่นั้นจ้ะประมาณนี้ เดี๋ยวจะล้างเห็ดเห็ดนี่ต้องต้มเลยจ้ะต้มวันนี้เลย ถ้าไม่ต้มนี่ก็คือมันจะ เน่าเนาะจ้ะ ต้มไว้เดี๋ยวจะแกงพรุ่งนี้ พี่ออยจะไปพรุ่งนี้แล้วนะจ๊ะแม่มาก็เลยทำชาเย็นให้กินวันนี้ เพิ่งทำตอนเย็นนี่แหละจ้ะ พี่ออยก็กินก๋วยเตี๋ยวที่ทำเมื่อวานนี้เนาะเอ็มมาก็ปั้นลูกชิ้นให้แม่ได้จ้ะโลสองขีดเอ็มมาปั้นคนเดียว ดอกเห็ดดอกนี่งามงามจ้ะดอกมะนาวเออเห็ดมะนาวเนาะจ้ะเห็นป่ะจ้ะตรงตีนตรงขา ใกล้เก้าใกล้ข้างล่างเพิ่นจะว่าสีเหลืองๆเนาะจ้ะมันสีโซมันมะนาวสีเหลืองเขาเลยเรียกว่า เห็ดมะนาวนั่นแหละจ้ะ ดอกงามพาครึ่งนี่โอ้ยพอดีนะแม่เอ็มม่าชอบเห็ดมะนาวเวลาเราลอกเมือกลอกไอ้ ลอกเรียกหนังซะเนาะหนังหรือเมือกบนดอกเห็ดออกนะมันเพลินดี เออ ถ้าเกิดว่าดอกตูมตูมมากๆนี่เราไม่ต้อง เราไม่ต้องลอกออกก็ได้เลยจ้ะเพราะว่ามันก็จะลอกออกยากหน่อยนึงเพราะยังไม่ได้แก่เต็มที่นะดอกตูมๆเพราะยังไงเมือกมันก็ไม่เยอะจ้ะส่วนมากเมือกเวลาเราแกงน้ำมันจะข้นๆเพราะว่าเป็นเพราะเมือกดอกที่มันบานๆแล้วก็ดอกแบบดอกตูมแต่ดอกใหญ่นะจ๊ะเมือกจะเยอะก็เลยต้องลอกหนัง อ่าลอกหนังลอกเปลือกมันออกบนบนดอกเนาะจ้ะเนาะแต่ถ้าดอกเล็กๆนะไม่เป็นไรจ้ะ อันนี้ก็ดอกเล็กแต่ว่าก็คือบานแล้วก็ต้องลอกเมือก ลอกหนังข้างบนออกนะจ้ะ อันนี้ก็ อันนี้มันจะเหนียวๆเนาะจ้ะเนาะเราต้องดูดีๆเพราะว่า หนังตรงดอกเห็ดข้างบนนะจะชอบติดกับใบ ใบสนนะจ๊ะใบต้นสนมันจะชอบติด เวลาเราไปล้างเนี่ยก็คือเวลาเราล้างเราเอาเห็ดแช่น้ำมันก็ดอก ไม่ใช่ดอกนะจ๊ะ ใบสนเนาะจ้ะก็จะลอยขึ้นตามน้ำแล้วก็เก็บใบสนออกง่ายจ้ะ เนี่ยดอกตูมเลยแม่จะแม่เอมาจะให้ดูดอกตูมเห็นไหมจ้ะมันจะลอกแบบว่าลอกลอกเมือกไม่ค่อยออกเพราะว่าเมือกมันแบบว่ายังไม่ได้หนาเกินหรือว่าแบบยังไม่ได้เยอะเกินนะแม่จ้ะส่วนอันนี้จะเป็นเห็ดทรักคันทะเลนด้วยจ้ะก็คือเป็นเห็ดเอมันปูขาน้ำตาลจ้ะ ส่วนอันนี้จะเป็นเห็ดผึ้งเนยด้วยจ้ะเห็ดผึ้งเนยอันนี้แม่เอมาก็ชอบอันนี้ ไม่ได้เก็บดูด้วยจ้ะไม่ได้ไม่ได้ให้ดูตอนเก็บเพราะว่ามันมีน้อยนะจ๊ะมีสามสี่ดอกก็เลยตัดเอาเลยไม่ได้เก็บให้ดูจ้ะอันนี้ดอกตูมเนี่ย ดอกตูมก็ดอกตูมก็จะแซ่บจ้ะ ต่อจากนั้นเนี่ยอันนี้ก็ยังเป็นเห็ดไอ้ผึ้งเนยนะจ๊ะเห็ดผึ้งเนยอยู่เพิ่งได้กินเลยปีเนี้ย แล้วก็จะเป็นเห็ดอันนี้จ้ะเห็ดพริกซบนี่ เป็นเห็ดขี้แมงวันที่แม่เอม่าชอบเรียกนั่นแหละจ้ะเห็ดขี้แมงวันแล้วก็ได้สี่ห้าดอกจ้ะเนี่ยอันอยากอ่อนๆเลยเนี่ยยังไม่ได้บานอ่อนๆนี่ก็แกงกรุบจ้ะเห็ดขี้แมงวันจะเป็นขาขาแน่นมากจ้ะขาเพิ่นจะแน่นแน่นแบบตึกตึกตึกเนี่ยไม่ขาแน่นแน่นหนักหนักยังไงไม่รู้อืม แม่มาก็ชอบแต่ว่าต้องแกงรวมกินเลยจ้ะถ้าไม่แกงรวมแกงแต่เพิ่นมันจะไม่ค่อยแซ่บจ้ะ เพราะว่าเคย เคยแกงมาแล้วนะจ้ะก็เลยรู้ว่าแซ่บหรือไม่แซ่บนะแม่ นี่ต่อไปก็จะจัดการเห็ดผึ้งแล้วจ้ะ เห็ดผึ้ง เนี่ย เห็ดผึ้งกับขี้ไล่ขี้ไล่ดอกนี่จ้ะขี้ไล่ก็คือรูปร่างนะรูปร่างดอกเห็ดไม่สวยแต่ว่าเห็ดนี่ก็คือเต่งตึงก็กรอบ กรอบกรอบกรุบคือเก่านั่นแหละจ้ะ มันก็จะมีแมงแมงกินขามันจะถ้าเวลาเรามาทำความสะอาดอีกครั้งหนึ่งที่บ้านเงี้ยเราเจอแมงกินขาเห็ดหรืออะไรแล้วก็ตัดออกอีกได้เลยจ้ะถ้าเราดูไม่ละเอียดตรงที่อยู่ป่าเนาะจ้ะเนาะ อันนี้มีแต่ดอกตูมๆเลยจ้ะไม่ได้ดอกบานเลย ดีมากๆชอบแบบนี้เลยจ้ะอันนี้ก็ผ่าครึ่งถ้าไม่อยากผ่าครึ่งก็แกงได้เลยเนาะจ้ะ ไม่ใช่ดอกตูมเห็ดมะนาวเมือกมันจะไม่เยอะจ้ะที่จริงเราไม่ต้องเอาออกก็ได้นะมันจะเอาออกยากจ้ะมันจะติดกับดอกแน่นกว่าดอกที่บานแล้วนะแม่จ้ะ อันนี้ก็แกงแซบจ้ะผ่าครึ่งส่วนถ้าเป็นดอกตูมเล็กๆนะแม่อาม่าก็จะไม่ผ่าครึ่งเลยจ้ะจะแกงเลยเห็ดมะนาวเห็นไหมเนี่ยอันนี้เมือกมันจะลอกออกไม่ค่อยได้แม่อาม่าก็ไม่ลอกจ้ะ เนี่ยส่วนนี้ก็จะเหลือแต่ดอกตูมๆจ้ะดอกตูมก็ทำความสะอาด แล้วก็เมือกไม่ต้องลอกจ้ะโยนใส่โยนใส่กระมังตะกร้าไว้เลยจ้ะเราค่อยจะมาแช่ แช่น้ำก่อนแล้วก็ค่อยมาล้างทีหลังเราจะแช่ให้พวก ฝุ่นพวกใบไม้อะไรออกไปก่อนสักสิบสิบห้านาทีแล้วแต่หรือว่าไม่อยากแช่ล้างเลยก็ได้เนาะจ้ะเนาะ ถูกไหมไม่แต่ดอกตะปูตะปีรุ่นเนี่ยก็คือไม่ต้องผ่าไม่ต้องลอกเมือกเลยจ้ะ จัดการตัดขาตัดอะไรขูดขาทำความสะอาดน้อยนึงแล้วเฮากะเสียไปแช่น้ำแช่น้ำแล้วก็ล้างล้างแล้วก็ต้มแล้วก็แกงจ้ะถ้าไม่แกงก็ต้มแล้วก็เข้าช่องฟิตได้เลยจ้ะแต่ว่ารอบนี้แม่เอม่าจะแกงจ้ะเพราะว่าไม่ได้กินนานแล้วนึกอยาก เห็ดผึ้งดอกสุดท้ายก็ทำความสะอาดเสร็จแล้วก็เหลือจะไปล้างเนาะจ้ะเนาะ เห็ดผึ้งแล้วก็ เห็ดอะไรมั่งนี่เห็ดมะนาว เห็ดทรัคคันแลนอันนี้เนย
ง่วงง่วงจ้ะ แต่ว่ากะต้องต้มเห็ด ให้มันเสร็จก่อนนะจ๊ะเพราะว่าจังสันเห็ดมันจะไม่สดหรือว่าบางทีบางเห็ดบางดอกมีหนอนตัวนึงมันก็จะลามไปอีกดอกหนึ่งเนาะจ้ะเนาะมีหนอนอยู่ใน ดอกเห็ดดอกนึงมันก็จะลามไปหลายๆดอกก็เลยแม่มาก็เลยต้องต้มไว้สักก่อนมื้ออื่นจังสิมาแกง อ่ามื้ออื่นจังสิมาแกงให้เบิ่งได้จ้ะเด้อแล้วก็บ่แม่นแล้วก็สิมากินให้เบิ่งนำว่าเห็ดใดเป็นรสชาติจังไดเด้อจ้ะที่ได้หาชนิดนี้
ล้างน้ำจากสองน้ำสามน้ำแล้วแต่ ล้างเสร็จแล้วก็มาต้มต้มแล้วก็ต้อง ต้มแล้วก็ต้องล้างน้ำด้วยจ้ะจังมาแกง เห็นว่านี่ ยังมีหญ้ามาในขนาดว่าเลือกดีเลยได้จ้ะนี่เด้ อันนี้เห็ดบักนาวนะจ๊ะแต่ว่าก็สิแกงร่วมพร้อนบ่หลายแกงลงแล้วก็ยุบ ก็ยุบตัวลงอีกจ้ะ อันนี้ก็ต้มต้มรวมกันเลยได้จ้ะเพราะว่าเห็ดมันไม่เยอะเนาะแต่ว่าแม่เอ็มม่าแยกให้ดูเฉยๆว่าเห็ดอะไรเป็นลักษณะยังไงสียังไงเนาะจ้ะแต่เวลาต้มนี่เราจะมาแยกต้มก็ไม่ได้เนาะจะเปลืองไฟเปลืองก๊าซแก๊สเสียเวลาจ้ะ ต้มเสร็จแล้วก็มาล้างน้ำด้วยจ้ะล้างน้ำสองสามน้ำแล้วแต่เราชอบนะจ๊ะเนาะ ล้างน้ำเอาพวกสิ่งสกปรกอะไรทั้งหลายนะจ๊ะออกไป อันนี้เสร็จแล้วก็แม่เอ็มม่าก็จะมาต้มแกงใหม่ใส่ข่าตะไคร้อุ้ยใส่ตะไคร้จะพริกอะไรก็ใส่ไปแล้วนี้ก็จะใส่น้ำย่านางให้มันนัวๆด้วยจ้ะเออใส่น้ำย่านางลงไปนะน้ำย่านางที่จริงที่เปิดที่เปิดกระป๋องมีอยู่แล้วจ้ะแต่ไม่ใช้ไม่ทันใจใช้มีดบางดีกว่า
วันนี้ไม่ได้ใส่ปลาหมึกใส่ปลาขี้โกปลาช่อนตัดหัวแล้วจ้ะ ใส่แต่ ใบผักอีตูแช่ฟรีซจ้ะชะอมไม่มี อืมจะตักโดนเห็ดอะไรมั่งเนาะนี่ จะโดนเห็ดห้าสหายได้ป่ะหรือเปล่านี่ห้าชนิดที่แม่มาห้าชนิดที่แม่เอม่าแกง
เอาว่างถึงฝาหม้อเนาะ แดดยามมื้อแลงจ้ะแดดยามมื้อแลงโอ้ยอากาศดียามมื้อแลงจะลงทำสวนอันนี้เห็ดผึ้งนะจ๊ะเนี่ยเห็ดผึ้ง อืม จางหน่อยนึงตัวเนี่ย ใส่น้ำปลาแดกเพิ่มหน่อย เห็ดผึ้งจ้ะ มันก็เห็ดผึ้ง ส่วนเห็ดมะนาว เห็ดมะนาวนี่บานแล้ว ก็กึดกึดอีกแบบนะจ๊ะ อืม ขนาดล้างน้ำแล้วยังเป็นเมือกๆจ้ะแต่ก็เมือกพอดีกินไม่เมือกเยอะ อืม อืม สองเห็ดแล้วเนาะอันนี้เห็ดพริกซบแล้วจ้ะบางคนก็เรียก คนไทยเรียกเห็ดหนังไก่แต่แม่เอ็มม่าเรียกเห็ดขี้แมงวันเราจะอ่อนๆอยู่แล้วไม่ต้องขูดใต้ดอกเห็ดออก อืม มันจะเนื้อแน่นจ้ะ ถ้าอ่อนๆนะ เห็ดขี้แมงวันน่ะ มีอีกไหม เห็ดขี้แมงวันได้สามสี่ดอกเอง เนี่ยอันหนึ่ง แล้วก็ ชิมไปสามเห็ดแล้ว ชิมดอกตูมของเห็ดมะนาวก่อนดอกตูมๆนะจ๊ะ กึดๆโอ้อันนี้เห็ดผึ้งก็ออก ฉันจะชิมเห็ดมะนาวนะจ๊ะ ดอกตูมสี่ห้าดอก แซ่บแซ่บหมัก เหลือเห็ด ทรักคันทะแลนเนาะจ้ะมันดอกเล็กมันก็ได้น้อยเวลาเราแกงแล้วเห็ดทรักคันทะแลนนี้จะยุบจ้ะจะไม่ค่อยเห็นอะไรดอกยิ่งเล็กอยู่แล้ว ดอกน้อยๆเห็นบ่บ่เห็นกระยาเนาะ เห็ดทรักคันแลนเนี่ยบางคนก็ซุปด้วยจ้ะแกง ตอนคุณยายทองมามาก็ซุปให้กินแล้วก็แกงให้กินเพิ่นมักแม่มาไม่ค่อยเท่าไหร่กินก็ได้ไม่กินก็ได้ ห่วยมันกี่เห็ดแล้วนี่จ๊ะ เห็ดมะนาวฝักคันทะแลนเห็ดผึ้งแล้วก็เห็ดมะนาว เห็ด ชิมมาโอ้ยครบแล้วจ้ะชิมให้ดูครบห้าอย่างแล้วเด้อ ถ้ามีชะอมนี่ยิ่งแซ่บแล้วจ้ะ ผักขาวนะ มันแซ่บเลยจ้ะ มันแซ่บ เดี๋ยวกินเสร็จแล้วจะเติม ปลาแดกน้อยหนึ่งค่ะ มันจาง แซ่บอีหลีด้วยจ้ะ บ่แม่นว่ากินโชว์แล้วอืมอืมคืออืมนี่คือแซ่บจริงๆเด้อ อืม อืม